ก็กราบสวัสดีรู้ทุกท่านด้วยนะครับ และก็ชาว Call of Duty Mobile รู้ทุกคนครับผม ก็อยู่กับผม AutPyTV เป็นคนดีเล่นเกมไปวันๆครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต่อจากที่แล้วเลยที่ผมไปลองกิโล141นะครับ เพราะว่ากิโล141ได้ buff ลดแรงดิ่นแนวตั้งมาครับทำให้ปืนนิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ระหว่างลงแรงก็ ไปโดน MK2 ยิงซึ่งมันยิงโหดมากเลยก็ผมก็ไปดูมาว่ามัน buff อะไรวะ ก็ปรากฏว่า MK2 มัน buff แรงดิ่นแนวนอนนะครับผมก็พูดตรงๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจับปืนนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามัน buff มัน nerf มาแล้วกี่ patch นะครับผมแต่ที่รู้คือตอนมันมาช่วงแรกนี่ก็คนเล่นกันเยอะเลยนะครับ ก็โดยที่ผมไม่รู้ผมก็จะลองแบบของไม่แต่งก่อนนะครับ แต่เพียงแค่ใส่ลองแค่ใส่แม็กอย่างเดียวครับ เพื่อให้มันยิงได้ละหลายตัวนะครับ ก็ โอ้ยมีแม็ก วะแม็ก10เอ้าแล้วทำไมแม็ก7นัดมันไม่เพิ่มความเร็วในการ reload แล้วทำไมอ๋ออันนี้มันลดเวลาในการเล็งอ๋อก็ ถ้าใคร อยากเล็งเร็วก็ใส่7นัดนะครับผมใครที่อยากใส่ reload เร็วก็นั่นแหละครับ ก็ใส่แบบนี้ไปนะครับผมก็ลองใส่อย่างเดียวไปก่อนนะครับ ผมก็จะไปลองเล่นให้มันคุ้นเคยกับปืนก่อนนะครับ ว่ามันแบบว่าปืนมันควรแต่งยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ลองตัวปืนแล้วเราไปแต่งเลยมันจะเพี้ยนนะครับผมเราต้องแบบค่อยๆลองทีละ step นะครับ ก็ขอเลือกด่านนี้แล้วกันด่านนี้มันแบบมันมีมุมยิงที่แบบเราแบบฝึก peek ฝึกอะไรวะเนี่ยฝึกสไลด์ป่าอะไรเนี่ยก็ฝึกฟังเสียงด้วยก็ไปเลยกันนะครับผม ก็คลิปที่แล้วก็ไปลองกิโล141ก็เจอแต่ bot นะครับผม ก็เดินไปให้ bot ยิงเล่น <laughs> ก็แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่าครับ ช่วงนี้คนแบบ ไม่ค่อยเล่นมั้งครับก็เจอ ไม่เจอคนอีกแล้วสงสัยคนเดี๋ยวค่อยเข้ามามั้ง เดี๋ยวก็จะลองยิงอยู่เลยว่ามันแบบไหนมันเป็นยังไงจะกำลังลองเลย ก็จะลองทีแรกเลยว่ามันดีดไหมเดี๋ยวผมขอลองยิงก่อนนะว่ามันดีดหรือเปล่า เฮ้ยแต่เล็งเร็วอยู่นะ ในการเล็งก็เล็งเร็วอยู่ครับ
Contact with enemy.
อุ้ยนี่กิ๊บเลย เดี๋ยว มันไม่ ค่อยจะดีดนะ เอ้าไปไหนหมดแล้วอะ แต่มันเพิ่มความ reload มาก็ reload ค่อนข้างแบบช้าอยู่นิดนึง
Enemy contact.
เฮ้ยก็ไม่ช้ามาก เฮ้ยนิ่งนะปืนมันนิ่งนะแต่ระยะมันยิงประมาณ5นัดตายนะครับ ประมาณนั้น 5-6 นัด
Targets in sight.
แต่ถ้าใกล้ๆก็ ใกล้ๆประมาณ4นัดป่ะ ไม่แน่ใจนะ damage 26เหรอก็ประมาณ4นัดมั้ง4นัดนะครับ อ๋อ4นัดโอเค ก็ปืนนี้น่าจะเหมาะสำหรับปืนแบบ AR แบบยิงแบบระยะใกล้นะครับผม โอเคแล้วก็จบเกมเลยละกัน โอเคพอรู้คร่าวๆตัวปืนละ เอ้ยจบแล้วนะครับผม โอเคผมก็ คิดของแต่งไว้แล้วก็ลองดูแล้วว่าปืนมันแบบมันนิ่งมากมันนิ่งแบบไม่ต้องแต่งคุมเลยนะครับคือเดี๋ยวเนี่ยคือมันนิ่งจริงๆนิ่งมากเลยอะ ก็ ผมขอลองดูก่อนว่ามันมีอะไรที่แบบมันเพิ่มระยะมันได้ไหมเพราะว่าปืนเนี่ย ตั้งแต่ patch ที่มันมานะคือปืนมันเหมาะแบบยิงแบบระยะแบบ กลางมากกว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะ support นะครับผมมันจะเหมาะแบบวิ่งเข้าไปยิงมากกว่านะครับแต่ก็จำได้ว่ามันมีเพิ่มระยะแบบมันเพิ่มระยะ damage แล้วก็อะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมก็ ลืมแล้ว ไม่ได้เล่นปืนนี้นานจริงๆผมไม่ได้เล่นนาน แต่มัน buff มาก็ต้องลองหน่อยละกันมันจะ นี่ไงเพิ่มระยะ damage 100เนี่ยมันจะยิงได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ damage มันจะ ไม่ตกในระยะ35 เมตรมั้งน่าจะ35 เมตรแหละ แล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมอ่ะ ก็ สามารถใส่ปานกลางได้นะครับหรือจะใส่เต็มร้อยเลยก็ได้แต่ข้อเสียคืออันเนี้ย มันจะลดเวลาในการเล็ง35นะครับก็ใครที่แบบอยากเล็งเร็วๆก็ใส่สัก50ก็ได้ เพื่อแบบไม่ให้มันเสียหายนะครับผม อันนี้อะไรอะ ระยะห่างการลั่นเฮ้ยลั่นเร็วขึ้นเหรอ ความคล่องตัวเร็วขึ้น แต่เพิ่มแรงดิ่นเราตั้งแรงดิ่นนอนเฮ้ยผมขอลองอันนี้หน่อยดิเฮ้ยน่าสนอันนี้น่าสน ก็แบบเน้นแบบวิ่งยิงเป็นเลย นี่เพิ่มระยะเก็บเสียงอ๋อก็ใส่ silencer ปากกระบอกด้วยอ๋อแล้วก็ ใส่ความเร็วในการเล็งไปก่อนครับคิดอะไรไม่ออก <laughs> พันท้ายพันท้าย เพิ่มความเร็วเมื่อวิ่งยิง อันนี้ ไม่เอาอ่ะผมเอาเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างเล็งแล้วกันแล้วก็มีอะไรอีกบ้าง อ๋อ ขอความแม่นแบบไม่เล็งยิงอ๋อต้องใส่นี้กันเพราะว่าผมไม่นี่อยู่แล้วก็จะใส่เจ้าตัวนี้ไปนะครับผม ใส่แม็กเรียบร้อยก็เหลือขาดสุดท้ายเพิ่มระยะได้เท่าไหนเอ้ยมีเก็บเสียงลดแรงดิ่งตั้งด้วยก็ ปืนมันนิ่งแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้มั้งเอ้ยผมใส่ตัวนี้มาได้ว่ามันเพิ่มแรงดิ่งแนวตั้งเท่าไหร่เพิ่มแรงดิ่งแนวตั้งขึ้นมา 20% นะครับผมก็ นี้ลดเท่าไหร่อ่ะ อ๋อมีการกระตุกครับมีลดเวลาในการเล็งนะครับ แต่เพิ่มความดีเลย์เมื่อวิ่งยิง เฮ้ยมีการกระตุกด้วยเหรอ ผมว่าอันนี้ก็ดีนะครับแล้วก็เพิ่มความในการเล็งด้วยเพื่อแบบยิงแล้วหน้าเราจะไม่กระตุกนะครับเวลาเราแบบวิ่งบูวิ่งใส่นั่นเราก็สามารถเก็บได้นิ่มๆเลยด้วยปืนที่มัน นิ่งอยู่แล้วครับก็จะลองเซตนี้ไปก่อนนะครับโอเคก็ ไหนๆก็จะลองแล้วผมก็ไปลองใน war clan วันนี้มี war clan อะไรอ่ะอ๋อมี war clan เนี่ย ให้ทำอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ก็เราอยู่อันดับ3แต่เขาไป 26,000 นะครับก็ผมไม่ได้ทำเลยนะครับตื่นมาก็ทำคลิปกิโลเลยไม่ได้ war ก็เอามา war clan นิดหน่อยนะฆ่าศัตรูใช่ไหม8แต้ม โอเคเราก็จะไปฆ่าศัตรูกันนะครับผม8แต้มก็ เดี๋ยวจะลองแบบด่านระยะนิดนึงนะครับ ระยะไหนดีอ่ะ จะลองระยะนี้ละกันเพราะว่าอันนี้เป็นแต่งแบบแนวจะวิ่งยิงหน่อยนิดนึงครับวิ่งยิงวิ่งยิงไป ก็เล็งเร็วหน่อยด้วยนิดนึง โอเคก็เจอห้องแล้วแล้วก็เจอคนด้วยนะครับ2คนนะครับผมก็ เราจะมาลองดูกันนะครับว่าวิ่งยิงมันจะดีไหม มันใช้คำว่าวิ่งยิงได้ป่าวะ ก็ได้แหละมั้ง
Domination.
ก็ เล็งเร็วขึ้นมานิดนึง <laughs> เล็งเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็
Capture the objectives. Enemy taking Charlie.
เฮ้ยสังเกตว่ามันก็ไม่ค่อยดีดนะ
Enemy has Charlie.
ก็ไม่ค่อยดีดนะครับโอเคเราก็ไปกันเลย โอ้ยแต่คล่องตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยเห็นได้ชัดเลยครับคล่องตัว
Enemy in sight. Target down.
ก็แตกหนึ่งครับโอ้ย โอเคครับ
Get down! Sniper! Tango down! Sniper! Get down!
เอ้ย
Sniper!
พุ่งเรียบร้อยอ้าวมันไม่แตกโอ้โห จะเก็บ snipe หน่อย ทำอะไรครับลองวิ่งยิงเล่นๆครับผม ก็ฉากเมื่อกี้ก็เก็บ3ครับในแม็กที่35นัดก็ถือว่าดีวัด snipe ได้ไหม อ๋อปืน damage จะเบานะครับเวลามันยิงไกลก็มันเหมาะสำหรับยิงแบบระยะ25เมตรมากกว่านะครับถ้าเป็นของแต่งเนี่ยครับแต่ก็ ยิงปืนกลถ้าเกิดแบบ
Enemy in sight.
ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆก็ยิงครับผมก็สามารถยิงได้ครับถ้ามันจำเป็นจริงๆนะแต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็อย่ายิงดีกว่าครับ โอ้โหบอทมันวิ่งเร็วเกิน
Contact with enemy. Enemy
เรียบร้อยนะครับผม พอตัว snipe อุ้ย เนี่ยเห็นไหม ในระยะแบบเนี่ยในระยะแบบ25เมตรเนี่ยคือมันยิงดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย ของจริง ต้องเอาไปลงแรงหน่อยแล้ว
Get down!
จะลงแรงไหวป่าวะก็ไปค้นปืนอีก นะครับก็ตัดไป ตัดไป
We're capturing A. We're capturing C.
ตัดไป
Keep on them. We're winning this one.
โอเคเหลือนัดเดียวอ่ะไป แล้วกัน
Captured A. VTOL on standby.
อ่ะได้บีโทนะก็ยังไม่เปิดครับเดี๋ยวเขาร้อง <laughs> เดี๋ยวเขาร้อง
Tango down. Enemy down.
ครับตั้งป้อมไปหนึ่งจังเอากดป้อมไม่ติดตั้งป้อมไปหนึ่งจังหวะ
Sentry gun deployed.
ตอนนี้สไลด์
Target in sight.
โอ้ยโอ้กระสุน ค่อนข้างที่จะหมดนิดนึงครับ
Friendly hunter-killer drone deployed.
โดนกระดัก
Contact with enemy.
เอาว่า
Targets in sight.
เอาว่าเอ้ย เล่นมันนะปืนนี้เล่นมันนะน่าเอาไปเล่นธรรมดานะแต่ลงแรงน่าจะแบบ
Contact with enemy.
ลงแรงก็ผมว่าถ้าคนที่เอาไปเล่นไล่ตัดหรือเล่นแบบ support แบบในระยะที่แบบหวังผลได้ผมว่ามันก็เล่นดีนะถ้าคนเล่นเป็นอ่ะผมว่าเล่นดีนะแต่ผมเล่นไม่เป็นผมมองว่าแบบ เล่นกิโลดีกว่า <laughs> เฮ้ยแต่ปืนนี้เล่นมันเอาไปเล่นธรรมดายิงแบบด่านใกล้ๆอะไรมันมากมันมากโอเคก็ถือว่าเซตนี้ค่อนข้างดีอยู่ หรือจะไปแต่งเซตอื่นก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับผมก็เซตแต่งเซตที่ผมแบบคิดว่ามันถนัดแล้วมันเป็นไปได้แล้วก็
Get down.
เซตที่ผมเล่นได้นะครับผมก็ผมเล่นประมาณนี้นะครับ
Targets in sight.
เว้ยแต่แบบกระดาษแต่งแบบปีดนะเนี่ยคือแบบเอ้ยเจ้ากระดาษแต่งแบบปีดนะเนี่ยมันนี่ ส่วนของแต่งนี้ก็ตามตรงครับก็ไม่สามารถยิงแบบนี้ได้ครับเพราะว่ากระสุนมันแตกปลายมากครับเนี่ยเห็นปะมันจะยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับผมเนี่ย เห็นปะแต่ก็ขนาดต้องยิงไกลๆนะครับ เนี่ย มันก็ยิงได้ครับแต่ถ้าไกลกว่านั้นก็ยิงไม่โดนนะครับผม ฆ่าตัวตายเลย <laughs> โอเคจบเลยดีกว่าก็เดี๋ยวจะไปลองของแต่งอีกของแต่งนึงนะครับผมก็แต่งแบบยิงไกลลองแบบยิงไกลดูเนาะ ยิงไกลก็จะเล็งช้าๆหน่อยอยากรู้ว่าเล็งช้าแค่ไหนเหมือนกันโอเค เรารีบจบเลย ไม่ให้เยอะไม่ให้เยอะ เออ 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 เออเอาดอบอเออเออ โอเค
Reloading.
เปิดพกเลยแล้วกัน จบแล้ว เอาค้าง หายค้าง บางทีกดเล็งอะไรพวกนี้มันค้างบ่อยนะครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเวลากดเล็งแบบยิงแบบเร็วๆโอเค ของแต่งนี้ก็เล่นได้แต่ลงแรงก็อีกเรื่องนึง <laughs> ลงสงสัยลงแรงมาต้องแบบปรับแต่งหน่อยนิดนึงผมน่าจะแต่งแบบเล่นยากไปหน่อยนิดนึงโอเค ก็ของแต่งที่แล้วผมแนวแบบคล่องตัวหน่อยๆนะครับก็เนี่ยครับ ขนาดความเร็ว reload ก็25นะมันก็ยัง reload ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมในสำหรับผมนะ แต่มันก็เร็วแหละมันก็เร็วแหละ แล้วก็เนี่ยความแม่นยำเมื่อไม่เล็งอะไรนี้ลดเล่นเหนือตั้งแน่นอนเฮ้ยแต่มันก็แบบ มันก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพิ่มระยะตั้งมาตั้ง 50% เนี่ย ของแต่งนี้โดยรวมก็เล่นได้นะครับ ผมก็มา ลองอีกของแต่งนึงแล้วกัน นี่ก็เปลี่ยนแค่แบบปากกระบอกปืนเลยแบบลองระยะไปเลยละกันครับ ว่ามันยิงระยะได้เท่าไหนบ้าง แล้วก็ จะเปลี่ยนในส่วนของ เลเซอร์ครับ เลเซอร์ ผมจะไม่ติดนะครับผมเพราะว่าผมมีลดเวลา ลดระยะเวลาในการเล็งแบบค่อนข้างนี่แล้วนะครับผมก็ มาดูความไวในการเล็งตอนนี้ 18 ครับ เอ้ย ติดเลเซอร์ เดี๋ยวผมติดเลเซอร์ดูแป๊บ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ เลเซอร์มันไม่ได้ช่วย มันช่วยแค่แบบเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อ๋อ เดี๋ยวเก็บเสียงอ่ะ เก็บเสียงแล้วเล่นเหนือตั้ง นู่นนี่นั่นนู่นไม่มีเพิ่มระยะ ก็ ดูเหมือนของแต่งโดยรวมแบบมันไม่อยากให้เพิ่มระยะปืนให้มันโกงเกินไปครับ แค่แบบเพิ่มตรงนี้มันก็แบบโกงแล้วครับ เพิ่มระยะ damage ตั้ง 100% มานะครับแล้วบวกกับแรงดิ่นแนวนอนด้วยนะครับก็แบบ ต้องติดใต้ลำกล้องแล้วแหละ เพื่อให้มันเพิ่มความเร็วในการเล็งขึ้นนะครับ ความเร็วในเครื่องที่ความอ๋อ มีไหมอ่ะ ลดแรงดิ่นแนวนอนอีกเหรอ จะลดอะไรนักหนาเลยเนี่ยตั้งแรงนี่อุ้ย ปืนมันก็ buff ลดแรงดิ่นแนวนอนนะทำไมมันเพิ่มแรงดิ่นแนวนอนเยอะจัง แสดงว่า patch ก่อนนี่แสดงว่าแรงดิ่นแนวนอนน่าจะสูงนะครับปืนนี้มันก็เลยโดน buff มานะครับ ก็เลยแบบสามารถคุมง่ายขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องแบบพึ่งของแต่งมั้ง น่าจะมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใส่อะไรไปแทนเนี่ย คิดไม่ออกอ่ะ perk แล้วกันหมูใส่ perk นี่กันเพราะว่าระยะไกลมันยิงตายยากครับเราก็แค่ยิงให้ศัตรูมัน slow แล้วเราก็ซ้ำศัตรูได้แบบ easy นะครับ ก็ใส่ไปแล้วกันแล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไปก็เดี๋ยวจะไปลองกันเลย ลองด่านไหนเนี่ย จะลองในส่วนของด่านนี้ละกันหรือด่านนี้ดีอะ ด่านนี้ละกันก็จะไอ้นี่หน่อยครับ ก็จะมาลองระยะปืนหน่อยนะครับผมก็ผมขอไม่เอาปืนนี้ไปลงแรงละกันครับผมว่าผมยังไม่เชี่ยวชาญพอนะครับ การที่แบบ จะเอาปืนใดๆที่ไปลงแรงอ่ะเราต้องถนัดปืนนั้นก่อนนะครับ เพื่อแบบ เกรงใจเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ บางทีผมก็ไม่อยากลงแรงเยอะครับผมไก่นะ <laughs> ผมเล่นไก่ครับก็ไม่อยากลงเยอะปุ่มผมปรับปุ่มนอนมาใหม่ผมกดไม่ค่อยถนัดเลยเดี๋ยวผมก็ค่อยปรับคืนนะครับ ก็พยายามฝึกแล้วแหละ แต่มันแบบ มันเล่น BR ได้แต่ MP คือแบบมันจะสับสนหน่อยนะครับ มันก็แบบมันไม่สามารถแบบกดได้ก็เลยเดี๋ยวผมจะไปปรับเปลี่ยนนะ ก็พยายามนอนยิงอะแต่มันก็ยิงนอนเร็วขึ้นนะ แต่เวลาแบบ ที่โรชอไอซีอะผมจะกดปุ่มไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยนี่ครับ อุ้ย เดี๋ยว นะ ทำไมมันเล็งเร็วจังวะ เล็งเร็วมากโอเค ก็ลองระยะอุ้ยยิงได้ดีขึ้นอุ้ย
Target down.
อุ้ย
Enemy contact. Targets in sight.
เฮ้ย
Contact with enemy.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไม่ได้อยู่ผมสับสนอยู่คือแบบมันเล็งเร็วแล้วมันก็ยิงไกลด้วยแล้วก็
Enemy in sight.
ว่ายิงไกลก็เยอะเลยอ่ะ เอายิงติดรถโดนไหม
Contact with enemy. Enemy contact.
แต่กระสุนแตกปลายนะครับกระสุนแตกปลายต้องไปแต่งแม่นนะ ครับ
Enemy in sight. Tango down.
เนี่ยกระสุนแตกปลายแต่แบบมันโดนคือแบบเนี่ยเห็นปะประมาณ 4-5 นัดก็แตกแล้วจากที่เราแบบยิง 6-7 นัดนะครับ ในระยะนั้น
Contact with enemy.
อ๋อเนี่ยคือแบบเล็งเร็วมากคล่องตัวดีมากอ่ะ เฮ้ยแบบยิงได้ประมาณ40 เมตรยิงได้นะเนี่ยถ้าไปแต่งแม่นนะครับ40 เมตรยิงได้สบายเห็นปะเมื่อกี้โอ้โหเพื่อนรับไปก่อน
Enemy in sight. Targets in sight.
รอกลางหลุม อุ้ยโอ้โหไม่แตกยิงไม่โดน อ่ะกระสุนมันแตกปลายหน่อยนะครับก็ ใส่ต้องติดใต้ลำกล้องเพื่อให้มันแม่นขึ้นนะครับผม แต่ปลายไปนิดนึง
Contact with enemy.
ก็ไม่ไรก็โอ๊ยตกกระจายตกกระจาย พูดอยู่ก็ตกกระจายอยู่ๆก็โผล่มาแล้วอะ
Enemy taking B.
เงาไงเงาอะ
Tango down.
อุ้ยโดนดีครับโดนดีครับ2 นัดแตกเลือดเขาโล
Enemy contact.
We lost the lead.
ไม่โผล่เว้ย
Cover me. Targets in sight.
โอเคแตกแล้ว
Enemy contact.
We're capturing B.
Targets in sight.
Pick it up, team.
Enemy in sight.
เฮ้ยโอ้โหโดนซ้ายมองไม่เห็นซ้าย อ๋อซ้ายเพิ่งจะเห็นผม โอเค
Contact with enemy.
ก็เปิดอติไปก่อนครับผม มาเยอะเลยเพื่อน
Targets in sight.
เฮ้ยกระโดดหนึ่งทีปุ๊บเอาไม่โดน เอ้ย โอ้ยโอ้โหโดน แต่ก็ห่างเยอะเลย <laughs> ไม่ได้ยึดกันเลยไล่แต่ยิง
Targets in sight. Contact with enemy.
เดี๋ยวลอง เนี่ยกระสุนมันแตกปลายแล้วก็แบบ
Contact with enemy.
เมื่อกี้ แอบดีดหน่อยเลือด
Enemy contact. Target down.
นิดนึง มันก็ไม่ได้นิ่งอะไรขนาดนั้น
We're losing this fight.
โอเค เอ้ยแต่เปลี่ยนกระสุนเร็ว <laughs> เดี๋ยวเอาอะไรมา
Lost that round, but it's not over yet.
เปลี่ยนเร็วก่อน <laughs> ก็เปลี่ยนเร็ว
Ready up.
ก็น่าจะถอด perk แล้วก็ติดใต้ลำกล้องนี่หว่ามันจะได้แม่นขึ้นนะครับ ขาดความแม่นขาดอย่างเดียวเลยความแม่น
Capture the objectives. We're capturing A.
เนี่ยกระสุนมันก็ง่ายแบบแตกปลายหน่อยนิดนึง
Enemy taking Charlie.
มันก็แตกไม่เยอะนี่หว่า ก็ ไม่รู้อะเดี๋ยวลองไปยิงใหม่ดู
We're capturing Bravo. Enemy has C.
ก็สับสน เหมือนกันว่าปืนนี้
Captured Alpha.
แบบ
We lost the lead.
โอ้
Contact with enemy.
เฮ้ยแต่คล่องตัวมันก็ดีนะ
Cover me.
แต่วิ่งช้าหน่อยนิดนึงมันเซตน่าจะวิ่งเร็วอ่ะ ก็เดี๋ยวหลังเขา
Targets in
โอเคแตก
Targets in sight.
สวยครับตรง นี้มี
Changing mag.
Losing A.
Contact with enemy.
วะ
I'm hurt.
โอ้โหไม่รู้จะยิงตัวไหนเลยเมื่อกี้สะบัดเห็นขวาแวบๆแต่ยิงตัวขวา โอเคช่วยเพื่อนยึดโอเคสโมกปิด
Smoke out.
เข้าไปยึด นิดนึงเอา แต้มหน่อยละกัน
Enemy in sight. Contact
ก็วิ่งวนนะครับผมโอเคไป
Friendly hunter killer drone deployed.
with enemy. Enemy in sight. Back up.
<laughs> ทำไมผมยิงไม่โดนวะเข้าใจ
Contact with enemy.
โอเค ขวา มี
Enemy contact.
ขวาแตก
Reloading.
แตก
Contact with enemy.
โอ้ยโอ้โหยิงไม่โดน
Enemy in sight.
วะอ๋ออยู่ด้านบนเอ้าไม่แตกอีก โอ้ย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 หลังยิง
Tango down.
แตกครับ
Check.
แตกครับเฮ้ยได้อยู่
Contact with enemy. Target down.
เฮ้ย เวลายิงแบบระยะแบบ30 เมตรคือโอเคเลย เนี่ยโอเคเลยอะ30 เมตร
Enemy contact.
โอ้ย เจ๋งอะ เฮ้อ <laughs> โอ้เขายังยืนอยู่เหรออะเอาสวอมไป เขายังยิงอีกเหรอน่ะ อุ้ยขวาอีก
Bring it up, squad.
Sniper eliminated.
มองไม่เห็น ไม่เป็นไร
Taken the lead.
เขาเปิดไปแล้ว
Contact with enemy. Targets in sight. Enemy contact.
เออเป็นไงหัวนัดเดียวครับโอ้ปืนอะไรยิงหัวนัดเดียว <laughs> ใช่เหรอวะ <laughs> เลือกเขาโลเมื่อกี้
We're almost there. Keep it up. UAV online.
ปิ้ว
Sniper.
เอาไม่มีแล้ว ก็ หาตัวยิงครับ
Enemy in sight.
โอ้ยไม่แตกขาดนั้นตลอด เลย
Targets in sight. Tango down.
คือ ต่อให้ยิงแม่นยังไงก็ประมาณยิงแบบ4 นัดอยู่ดีนะครับผม ยิง 4-5 นัดเลยเซตนี้คือแบบโอเคเลยแต่สุดแต่ปลายไปหน่อยนิดนึง หรือผมยิงไม่โดนเองวะ ไม่รู้ว่าแต่พอยิงใน30 เมตรนี่แบบโอเคเลยเนี่ยเห็นปะยิงแบบ20
Enemy contact.
เมตร30 เมตรนี่โอ เคเลย
Enemy in sight. I'm hurt.
เนี่ยคือแบบบางช็อตแบบมันยิงแบบไกลๆก็ damage มันก็ตกนิดนึงนิดหน่อย เล่นได้เล่นได้ไม่แย่อันนี้ผมข้องใจอ่ะเดี๋ยวผมแบบขอแต่งอีกเซตนึงผมข้องใจมากเลยผมขอแบบอีกเซตนึงอีกเซตนึงอีกเซตเดียวละ ก็มาแต่งเพื่อความแม่นเลย มีอะไรเพื่อความแม่นมั่งอ่ะพี่ ไม่มีเพิ่มความแม่นเลยเหรอเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เหมือนมันแบบไม่ให้แบบยิงไกลเกินนะครับเหมือนเกมมันแบบกำหนดไว้แล้วก็จะมีความแม่นแค่ ไม่มีเลยนี่หว่า เออว่ะ มีแค่ไอเนี่ยแหละที่แบบเพิ่มความแม่นยำ 20% เนี่ย แค่อันเดียวเนี่ยใส่ไปเดี๋ยวจะลองอันนี้ดูครับก็ <laughs> ไอ้ยาคล่องตัวเท่าเดิม82เท่าเดิมเลยก็ก็แตกต่างนิดนึงครับแล้วก็แบบ เพิ่มความเร็วการเล็งมาหน่อยหนึ่งมั้งใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ก็ 18% เหมือนกันเหมือนเดิมเลย เพิ่มแค่ความแม่นยำเฉยๆความแม่นยำอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง 20% อ๋อแสดงว่าที่เราแต่งมาคือมันไม่ได้เพิ่มความแม่นยำเลย ก็ต้องใส่เลเซอร์อยู่ดีนะครับถึงแม้เลเซอร์มันจะไม่ได้ลดเวลาในการเล็งแต่ยังไงก็ต้องใส่ไปอยู่ดีเพราะว่าปืนมันแบบมันค่อนข้าง ขาดความแม่นนิดนึงนะครับผมก็ใส่ไปแล้วกัน ก็ว่าอยู่พอถอดปุ๊บทำไมมันความแม่นหายเลยนะครับก็ขออีกสักเกมแล้วกันขอแบบด่านไกลๆเลยข้องใจว่ะเมื่อกี้ด่านมันแบบมุมมันในนี่ไป อ่ะด่านนี้เลยละกัน คาใจนะครับ แถม
Domination.
ก็เป็นปืนที่แปลกนะที่แบบ มันแต่งยิงไกลได้แต่แค่ไม่แม่น
Capture the objectives. We're capturing C.
ก็แปลกๆอยู่แต่ เป็นปืนที่แบบมีความคล่อง
Enemy taking A.
ตัวสูง
Enemy has Alpha. We captured C.
พอๆกับ FR 556 เลย ก็ยิงโอ้ยเนี่ยยิงไกลดีขึ้นครับแม่นขึ้นโอเค เนี่ยคือแบบแม่นขึ้นเยอะเลย สรุปใส่เลเซอร์ดีกว่าครับ เพิ่มแม่นขึ้นเยอะเลยอะดูดิแบบเขาต้องแอบไปรีเลือดอะ
Sentry gun ready for deployment.
โอ้ย ก็ยิงแบบไม่เล็งก็อย่าหาทำครับเล็งดีกว่า ก็เล็งไม่ได้ช้าครับ reload ก็เร็ว
Taken the lead.
เนี่ยครับ
Swarm ready.
แบบใกล้ๆก็สามารถยิงได้ครับเนี่ยใกล้ๆยิงได้ครับ อ้าวยิงจนกระสุนหมดโอ้โห <laughs> ยิงจนกระสุนหมดเลยเปิดตัววอร์มมายิงปืนไปหน่อย เอ้าสไนพอดี
We captured A.
เป็นปืนที่โดยรวมที่มันเล่นมันนะ
We're capturing B.
เอ้ยแม่นแม่นแม่น เดี๋ยวผมจะลองยิงระยะนี้ดู โอเคก็อย่าหาทำครับระยะนี้ damage แค่10กว่าแต่ก็ ถ้าแบบจำเป็นก็ยิงได้ครับถ้ามันจำเป็นแต่ไม่จำเป็นก็อย่าดีกว่า เนี่ยยิงแบบ ระยะนี้กี่เมตรวะเนี่ย
Targets in sight.
19 เมตรเองเหรอ
Contact with enemy.
ประมาณนั้นแหละครับ
Get down. Sniper.
เนี่ยแบบใกล้ๆเนี่ยมาเหอะเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมาเหอะเนี่ยใกล้ๆมาเหอะเนี่ยเห็นปะ
Need backup.
โอ้โหสุดยอดครับ ก็ปืนนี้ก็โดยรวมเอาไปลงแรงได้ครับถ้าใครแบบชื่นชอบปืนนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถเอาไปลงแรงได้สบายเลย ปืนนี้เล่นมันมากในสำหรับที่มันด่านแบบใกล้ๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ยปืนนี้จะได้เปรียบนะครับ ถือว่าดีละที่มันบัฟมาเล่นสนุกขึ้นเยอะเลย โอเคครับผม นี่แน่
Enemy contact.
อ้าวไม่โดน โอ้ยโหเขาเล่นปืนกลแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> พี่แกไม่เล่นสไลด์แล้วครับเล่นปืนกลแล้วจังหวะนี้นะครับผม <laughs> เมื่อกี้เขาจะมาทำ skin ปืนมั้งเห็น skin ทองอยู่
Contact with enemy.
โอ้ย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 โอ้โห โดนมุมนี้นะครับ
Contact with enemy.
เอาไปซะแล้ว ตรงนี้ก็มึนๆหน่อยนะครับผม
Enemy in sight.
เล่นมาหลายตาแล้ว <laughs> เอ้ยเอาสีบอเอาสบอเอาสบอลา เอาสบอลาเอาสบอลา มีไหม เอาเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ยกปืนเลยว่ายิงตายแล้ว
Enemy contact.
ไกลๆโน่นนะครับ
Targets in sight.
โดดเปล่าวะน่ะมันอยู่ไหน วะ
Contact with enemy.
เอาแอบเอาโผล่แล้วโผล่แล้ว
Enemy contact. Contact with enemy.
<laughs> เฮ้ยแอบเลยอ่ะแอบเลยโผล่มา
Enemy in sight.
อุ้ย มา
Enemy in sight. Tango down.
มาดิครับมาดิครับ
Reloading. Cover me. Enemy in
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงกี่เมตรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยเอาไปปัดได้อยู่นะปืนเนี่ยเฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยชอบชอบชอบเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปหัดเล่นแล้วผมว่าปืนนี้ได้ปืนนี้ได้ปืนนี้ได้ ชอบมากอ่ะ <laughs> ฮาดี ก็เมื่อกี้ก็ยิงให้ดูแล้ว เฮ้ยขนมเค้กผมเคยเจออยู่เคยเจอพี่เขาอยู่อ๋อจำได้ขนมเค้กอ๋อเคยกดเจออยู่เขาก็สายวอลแคร์แหละโอเค ก็โดยรวมนะครับผมก็ เฮ้ยเป็นปืนที่แบบเล่นสนุกนะขนาดมันปั๊บแค่แรงดิ่นแนนอนอ่ะแต่แบบ ผมมีความรู้สึกว่า อันนี้คือความรู้สึกผมนะถ้าเกิดมันไม่ buff แรงดิ่นแนนอนอ่ะมันก็เล่นได้นะผมว่านะมันก็เล่นได้นะ โดยที่มันเล่นได้แล้วทำไมผมแม่งไม่เล่นวะวะเพิ่งจะนึกได้เนี่ยว่ามันมีปืนนี้อยู่ในเกมนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้จับเลยปืนนี้ก็มาจับเอ้ยมันสนุกดีมันก็แบบเอ้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรนะโดยที่ผมเล่นในโหมดธรรมดาด้วยมั้งมันก็เลยไม่ค่อยตึงครับมันก็เลยสนุกดีนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเอาไปลงแรงเป็นไงนะครับผมก็ ใครอยากเห็นผมเอาปืนนี้ไปลงแรงนะครับผมคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมก็ไปฝึกเล่นแล้วก็ลองเอาปืนนี้ไปลงแรงดูนะครับก็จะใช้ของแต่งเซตนี้เลยนะครับก็เป็นเซตที่ผมแบบ เพิ่งจับแล้วก็เพิ่งแต่งเมื่อกี้นี้เลยครับ <laughs> เพิ่งจับเพิ่งแต่งเมื่อกี้นี้เลยคือแบบไม่มีความชำนาญไม่มีความช่ำชองอะไรก็คือแต่งแบบนี้ไปเล่นเลยนะครับ ก็โดยรวมครับก็เป็นปืนที่แบบ ยิงแบบใกล้กับกลางดีครับแต่ไกลๆก็แบบมันต้องใช้ความชำนาญหน่อยนิดนึงนะครับก็สามารถที่แบบยิงแบบระยะไกลได้ครับโอเคปืนนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวคลิปยาวครับก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าชอบคลิปอะไรลองปืนแบบนี้คอมเมนต์ได้ครับผมก็จะทำให้ครับช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างว่างนะครับ พยายามทำลงคลิปเรื่อยๆนะครับสร้างความสนุกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคลิปคงจะยาวแน่ๆเลย <laughs> ยาฮูยา